หมายของการจัดพิธีไหว้ครูในวันนี้ครับท่านอธิบดี
ครับเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับตามที่สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานวิถีถิ่นวิถีไทยขึ้นในสี่ภูมิภาคทั่วประเทศนะครับในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับก็กำหนดถึงการจัดงานวิถีถิ่นวิถีไทยของในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับซึ่งกำหนดจัดขึ้นที่วัดป่าเลไลวรวิหารที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในการนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยท่านผู้บริหารระดับสูงนะครับ ได้มอบให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับร่วมกับหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมทั้งสิบหน่วยในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้จัดพิธีไหว้ครูดนตรีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยได้ตั้งบทบาทของตัวเองนะครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานยุทธศาสตร์จังหวัดในการขับเคลื่อนเมืองสุพรรณบุรีสู่เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านดนตรีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมาสนับสนุนแนวความคิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่จะผลักดันเมืองสุพรรณบุรีหรือจังหวัดสุพรรณบุรีให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีของยูเนสโกต่อไปนะครับ โดยนะครับหน้าที่หลักของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ในเรื่องของพิธีการพิธีกรรมนะครับในเรื่องของการไหว้ครู เฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นการไหว้ครูดนตรีนะครับ คำว่าไหว้ครูดนตรีเนี่ยทุกสาขานะครับดนตรีพื้นบ้านดนตรีไทยดนตรีสากลนะครับแม้กระทั่งดนตรียุคใหม่นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ของการไหว้ครูเนี่ยสามสี่ประการนะครับประการที่หนึ่งเนี่ยเป็นการรักษาและก็สืบสานเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับในศาสตร์และศิลป์หลายๆสาขาของประเทศไทยเราเนี่ยมีการไหว้ครูอย่างที่รับทราบกันอยู่นะครับในประการที่สองนะครับเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้แก่บุคลากรและก็แวดวงผู้เกี่ยวข้องในวงการดนตรีนะครับ ที่จะได้มีการประสิทธิ์ประสาทและก็รับความรู้จากคุณครูนะครับประการที่สามเป็นการระลึกถึงพระคุณครูพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามานะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของการไหว้ครูนะครับขณะเดียวกันเนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมองว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีจุดแข็งในเรื่องของ มีส่วนราชการของกระทรวงวัฒนธรรมมากที่สุดนะครับจำนวนสิบหน่วยราชการอยู่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงละครแห่งชาติที่เรายืนอยู่ก็ดีนะครับหรือว่าหอจดหมายเหตุวิไลนาฏศิลป์นะครับพิพิธภัณฑ์ชาวนาไทยนี้เป็นต้นนะครับสิบหน่วยราชการนี่คือประเด็นที่หนึ่งในประเด็นที่สองนะครับในเรื่องของความพร้อมทางด้านสถานที่ นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีมีความพร้อมในส่วนราชการของกระทรวงวัฒนธรรมเป็นจังหวัดเดียวกันกับที่สำนักงานปลัดกระทรวงได้มาจัดงานวิถีถิ่นวิถีไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้รับมอบหมายให้ดำเนินการภารกิจนี้นะครับจึงได้ดำเนินการที่นี่ร่วมกับทางวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนะครับต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับที่ได้ร่วมดำเนินการในครั้งนี้นะครับโดยมีผู้เข้า ร่วมในการไหว้ครูครอบครูในจำนวนประมาณ ห้าร้อย คนนะครับขณะเดียวกันกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมในเขตภาคกลางและก็ภาคตะวันออกจำนวน ยี่สิบสี่ จังหวัดนะครับมาร่วมงานด้วยนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนภารกิจ ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะผลักดันให้สุพรรณบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีของยูเนสโกต่อไปครับเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทยเราด้วยนะครับเป็นการเพิ่มทั้งคุณค่าทางสังคมแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปในอนาคตครับ
ครับในแง่ของการสืบสานรักษาต่อยอดเพราะนี่เห็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์มานี่เป็นส่วนหนึ่งในการปลูกฝังด้วยไหมครับในการสืบสานต่อไป
ใช่ครับเนื่องจากว่าการไหว้ครูเนี่ยก็จริงๆก็เป็นประเพณีประจำปีของน้องๆนักเรียนนักศึกษาทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่วันนี้กระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนี้มามาสนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนมีการที่จะขยายการดำเนินงานให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับมีการเชิญชวนหลายๆภาคส่วนนะครับแม้กระทั่งระดับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้มีการปรึกษาหารือกันพูดคุยกันนะครับว่าจะทำให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของ ประการหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในเรื่องของแนวความคิดร่วมเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีนะครับเนื่องจากว่าการไหว้ครูเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเรามาช้านานครับแล้วก็เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ได้สืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดเนี่ยก็จะทำให้การดำเนินการในลักษณะเช่นนี้เนี่ยมีความมั่นคงนะครับแล้วก็สืบทอดต่อไปในอนาคตครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ